ทุกที่ทุกแห่งหน ผู้คนก็มากมาย อาหารจึงหลากหลาย
กับตรีชฎาพาชิม Love Story
ช่วงตรีชฎาพาชิมวันนี้นะคะลัดเลาะมาแถวที่ปอยเรียนระดับมหาวิทยาลัยแถวรามคำแหงค่ะจริงๆแล้วก็คุ้นเคยอยู่กับตรงนี้ตั้งแต่เรียนปริญญาตรีปริญญาโทนะคะแล้วก็ยังวนเวียนอยู่แถวนี้เพราะที่ทำงานก็อยู่ในละแวกนี้นะคะแต่ว่า บอกก่อน ไม่เคยเจอร้านไหนที่มีเมนูอาหารวิจิตรแล้วก็เข้าใจคนย่านรามคำแหงเท่ากับร้านก๋วยเตี๋ยวที่อยู่ตรงนี้นะคะร้านตั้งเงินแล้วก็ต้องขออนุญาตพูดคุยกับเจ้าของร้านแล้วค่ะคุณปูนะคะอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะสวัสดีค่ะ โอ้โหคุณปูค่ะเด็กรามนะคะดิฉันเด็กรามแล้วก็
ค่ะ
วนเวียนเขาเรียกว่าอะไรเวียนว่ายตายเกิดอยู่แถวๆเนี้ยอยู่นานหลายปีนะคะเพิ่งมาเห็นเมนูด้านหน้าเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เมนูเด็ด เกาเหลา
กระดูกหมู
กระดูกหมู
ค่ะ
คือ ปอยไม่เคยทานเลยจริงๆไปมาหลายร้านนะคะแต่ว่าร้านนี้เมนูเด็ดคือเกาเหลา ต้มยำกระดูกหมู
ค่ะ
ถ้าเป็นเด็กราม เกาเหลาชามนี้ ใส่ถุงไปที่บ้านเนี่ยนะคะข้าวสัก 3-4 ถ้วยอยู่ได้ทั้งวันเลย
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะชามนี้
40 บาทค่ะ
40 บาทโหทำไมถูกจังเลย
เพราะว่าคือย่านนี้จะเป็นย่านนักศึกษานะคะเราก็คือ ช่วยๆกัน <laughs> ลูก
ค่ะ เหมือนว่าเราอยู่ได้
ค่ะ ค่ะ
นักศึกษาอยู่ได้
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ ร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วคะ
3 ปีค่ะ
3 ปีทำไมถึงเลือกทำเลตรงนี้ทั้งที่จริงๆหาทำเลยากมากเลยแถวนี้
คือจริงๆอ่ะตรงนี้อยู่มานานแล้วเราก็เลยคือชอบตรงนี้มาก ก็คิดว่าจะทำอะไรดีเมื่อก่อนเป็นร้านหนังสือ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็พอเศรษฐกิจมันคือเปลี่ยน 3G อะไรเข้ามาทำให้หนังสือไม่เป็นที่นิยมก็เลยเปลี่ยนว่าจะขายอะไร ก็เลยขายเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำเพราะว่าชอบทานอยู่แล้วค่ะ
อืม ค่ะ อืมค่ะเอาบอกเส้นทางก่อนละกันจะมาร้านนี้ได้มาได้2ทาง
ค่ะ
มาจากทางแรกคือ
รามคำแหง53
รามคำแหง53กับอีกทางหนึ่งคือ
ลาดพร้าว112ค่ะ
ลาดพร้าว112นะคะเอาตรงรามคำแหง53เข้ามายังไงคะ
ก็คือเข้าซอยรามคำแหง53นะคะแล้วก็ข้ามสะพานมาจากปากซอยมาประมาณ500เมตรค่ะข้ามสะพานมาแล้วก็สังเกตขวามือแล้วก็
ค่ะ
ขวามือจะเขียนว่าชุมชนรามคำแหง53ให้เลี้ยวขวาเข้ามาร้านอยู่แยก2ค่ะ
แยก2
หลังเซเว่น
ชุมชนรามคำแหง 53นะคะ
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่ามาจากลาดพร้าว112 ก็ตรงมาเรื่อยๆสังเกตซ้ายมือเหมือนกันที่ป้ายเขียนว่าชุมชนลาดพร้าว53 ค่ะแล้วก็ตรงเข้ามาเรื่อย
ค่ะ ใช่ค่ะ ชุมชนรามคำแหง53
ๆค่ะแล้วก็ตรงเข้ามาเรื่อยๆ
โอเค ค่ะ
จากนั้นเราก็จะเห็น เซเว่นอีเลฟเว่น
ใช่ค่ะ
อยู่หน้าปากซอยร้านก๋วยเตี๋ยว
ใช่ค่ะ
ให้อ้อมด้านหลังเซเว่นมา
ใช่ค่ะ
จะเจอร้านอยู่
หลังเซเว่นเลยค่ะ
หลังเซเว่นเลย
ค่ะ
นะคะก็ลองมาดูจริงๆแล้ว เราได้รับการแนะนำค่ะจากน้องปายนะคะโปรดิวเซอร์ของสถานีทีวี 24 เองแล้วก็ต้องบอกท่านผู้ชมที่ติดตามรายการอยู่นะคะท่านใด
ค่ะ
แนะนำร้านอาหารเด็ดแล้วเราไปชิมอร่อยจริง
ค่ะ
รับไปเลยค่ะเสื้อ Love Story 1 ตัวฟรีๆไปเลยขอเพียงแค่แนะนำผ่านมาที่
ค่ะ
4689988 ถ้าเกิดเราได้ไปชิมร้านนั้นแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะมอบเสื้อตัวนี้ให้นะคะนี่ก็จะนำไปมอบให้กับน้องปายนะคะเพื่อจะมาดูว่าร้านนี้
ได้
อร่อยจริงหรือเปล่าเมนูหลักๆของที่นี่จะเป็นอะไรบ้างคะ
ที่นี่จะมีเนี่ยค่ะก็คือเกาเหลากระดูกหมูต้มยำแล้วก็จะมีเกาเหลาต้มยำก็คือจะไม่ได้ใส่กระดูกหมูจะเป็นลูกชิ้นไข่ต้มแล้วก็มีเส้นเล็กต้มยำบะหมี่แห้งอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วก็จะมีถ้าสมมติว่าใครที่ไม่ทานเผ็ดนะคะก็จะมีเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูน้ำใส
ค่ะ อืมก็คือจะมีสูตรเด็ก
ค่ะ ค่ะ
สูตรกลางแล้วก็สูตรเผ็ดเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ มาที่ด้านหน้าร้านเนี่ยถ้าเห็นจะเห็นแบบเป็นสัญลักษณ์เลยคือมีไข่ต้ม
ใช่
วางอยู่ด้านหน้าร้านซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราไปตามร้านก๋วยเตี๋ยวทั่วไปจะไม่มีใช่ไหมคะทีนี้พอมาเห็นเมนูที่มีไข่เนี่ย
ค่ะใช่ ค่ะ
แต่ร้านนี้เป็นเน้นเรื่องของไข่ต้มถ้าเป็นที่อื่นจะเป็นไข่ยางมะตูม
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะสาเหตุหนึ่งที่ต้องใช้เป็นสูตรไข่ต้มเพราะ
ไข่ต้มเนี่ยมันจะอร่อยกว่าแล้วก็คือบางลูกค้าบางท่านก็คือแบบไข่ยางมะตูมไข่มันจะเป็นเหมือนไข่ยังไม่สุกอะค่ะ
อืม
ก็บางคนเน้นแบบสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องสุก
ก็ต้องสุกใช่ค่ะ
ค่ะแต่ก็กลายเป็นที่นิยมเหมือนกันเพราะว่าทานไข่มันก็ดีต่อสุขภาพเหมือนกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะทีนี้เมนูที่อยากจะโชว์เหมือนเมนูนี้นะคะที่บอกว่าไปมา101 7ย่านน้ำยังไม่เคยเจอเกาเหลา ซี่โครงหรือกระดูกหมูต้มยำเลยเพราะว่าหนึ่งคือมันต้องใช้เวลาในการต้มนาน
ใช่ค่ะใช่
ใช้เวลาต้มประมาณสักกี่ชั่วโมงคะ
อ่า1 ชั่วโมงขึ้น
1 ชั่วโมงขึ้นไป
1 ชั่วโมงครึ่งขึ้นไปอะค่ะ
ค่ะ
จะให้ดีก็คือ2
อืม
ชั่วโมง
ค่ะ
จะอร่อยมาก
อืมแล้วก็หมูนี่ก็สดสดจากตลาดใกล้ๆเลย
ใช่ใช่ค่ะใช่
โอ้โห ช้าอยู่ใหญ่ค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีกรรมวิธีการทำของคุณปูกันนะคะขอสูตรเด็ดสัก3เมนูของที่ร้านแล้วจะมาชิมว่าอร่อยแซ่บจริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปติดตามการทำของคุณปูค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มาแล้วค่ะ3อย่างที่เป็นเมนูเด่นของที่ร้านนะคะเริ่มจากตรงนี้ก่อนนี่คือ
ค่ะ อันนี้เป็นเส้นเล็กแห้งต้มยำค่ะ
เส้นเล็กแห้งต้มยำคือคลุกเคล้ามาให้เรียบร้อยเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะขอแล้วก็
อันนี้จะเป็นเส้นหมี่น้ำใส
เส้นหมี่น้ำใสนี่เคยทานเด็กๆปกติทั่วๆไปเนี่ยเขาไม่ค่อยนิยมทานกันนะคะเพราะว่าเราโตแล้วไง
น้ำ
แต่พอถ้าเป็นเด็กๆแล้วเราต้องทานจืดๆแต่บางคนผู้ใหญ่บางคนเนี่ยก็ชอบทานเพราะว่าบางคนไม่กินพริกเลยใช่ไหมคะนี่ก็หน้าตาเหมือนที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้คือต้มยำเกาเหลากระดูกหมูต้มยำเนี่ยนะคะเดี๋ยวจะเริ่มชิมกันก่อนนี่ตะเกียบเขาวางอย่างสวยงามมากนะคะ
อ๋อ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ เกาเหลากระดูกหมู ค่ะ
เส้นเล็ก ต้มยำ ปกติเราต้องมาคลุกเองแต่ร้านนี้เขาปรุงให้เรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
นี่คือน้ำลายเลยดิฉัน จุดน่าสนใจคือเมนูแบบนี้นะคะเราจะหาทานได้ตามร้านเก่าแก่คือคนทำต้องเป็นคนรุ่นแบบรุ่นเก่าๆมาทำให้แต่ว่านี่เป็นร้านวัยรุ่น ที่เอาสูตรแบบโบราณโบราณ
ค่ะ
มาทำที่นี่นะคะเห็นไหมคะดูจากความเอาใจใส่เรื่องของ หมูบะช่อ เขาก็เอาหมูเด้งมานะคะเดี๋ยวชิมเทสของ นี่ก่อนแล้วกันนะคะ ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย หอมมะนาว
ค่ะ มะนาวสด
ถั่วลิสง หน่อยหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็พริก รสชาติกำลังดีเลย นะคะเหมือนที่บอกเมื่อสักครู่นี้ หมูเด้ง บางร้านอาจจะไม่ค่อยความสำคัญแต่สำหรับร้านนี้หมูเด้งเนี่ยมันถือเป็นหัวใจ
ค่ะ
ของก๋วยเตี๋ยวแบบนี้เลยนะคะ
ใช่
อร่อยอร่อยอร่อย แล้วก็มีไข่ต้มด้วย สำหรับคนรักสุขภาพค่ะ เข้ากันดีจริงๆคนที่ชอบกินต้มยำแห้งนะคะแนะนำเลยร้านนี้ ไม่ต้องปรุงเลย
เข้มข้นค่ะ
ปกติพี่เป็นคนทานรสจัดนะคะ
ค่ะ
คือต้องเปรี้ยวแต่มาที่นี่ พอดี
อ๋อ
เปรี้ยวหวานเค็มกำลังดีเลยแล้วก็เราเพียงแค่ ให้มันแบบหายเหนียวเฉยๆแต่รสชาติมันเข้ากันอยู่แล้ว
ค่ะ
ที่มาดูที่บอร์ดแล้วค่ะว่า เมนู
เด็ก
จืดเนี่ยเมนูเด็กกับเมนูผู้ใหญ่ที่ไม่ชอบพริกเนี่ย รสชาติน้ำซุปต้องอร่อยเพราะถ้าไม่อร่อย ทานครั้งเดียวต้องปรุง
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะชิมว่าร้านนี้เป็นยังไงบ้างนะคะสูตรของร้านตั้งเงินเอง นี่น้ำซุปเนี่ยใช้ช้อนของเกาหลีเลยนะคะเนี่ยอร่อยจริงๆต้องเคี่ยว หมูเนี่ยนานมากกว่าจะน้ำซุปมันจะเข้าเนื้อได้ขนาดนี้นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
นี่อีกหนึ่งเมนูสำหรับคนรักสุขภาพที่ไม่อยากทาน
รสจัดมากค่ะ
รสจัด แนะนำเลยนะคะแล้วก็เส้นหมี่ ลวกกำลังดี ลวกกำลังดี ไม่เหนียวไม่เละจนเกินไปนะคะกำลังทาน แล้วก็ทานพร้อมน้ำซุปนี่ จุดที่น่าสนใจของร้านนี้อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดโดยทั่วไปร้านทั่วไปเนี่ยก๋วยเตี๋ยวลักษณะเส้นหมี่น้ำใสเนี่ยเขาจะใช้เฉพาะถั่วงอก
อืม
แต่ร้านนี้ใช้ผักกวางตุ้งด้วยนะคะก็จะทำให้รสชาติหวานมาอีกหน่อยกลมกล่อมนะคะ
กวาง ใช่ค่ะ ใช่
อร่อยจริงรสชาติหวานแบบธรรมชาติเลยได้รสชาติของผักด้วยนะคะ
ค่ะ
ทีนี้มาดูเมนูหลักที่ฉันพูดเมื่อสักครู่นี้ ต้มยำ กระดูกหมู ซึ่งเป็นเกาเหลา ซึ่งหาทานที่ไหนไม่ได้ขอยกให้ร้านนี้แล้วกันเพราะว่ากว่าจะเคี่ยว ซี่โครงแบบนี้ให้เปื่อยได้ขนาดนี้นะคะ ต้องใช้ระยะเวลาเกือบร่วมๆ2 ชั่วโมงละ
ใช่ค่ะ
นะคะกว่าจะได้หมูจะต้องเปื่อยแบบนี้นะคะนี่ เปื่อยไม่เปื่อยนี่เขี่ยดูปุ๊บรู้เลยนะคะ นี่ ไงล่ะ แถวบ้านไปเรียกหมูเปื่อยนะคะเกาเหลาหมูเปื่อย แล้วก็ใส่น้ำต้มยำไปหน่อย ทานกับข้าวสวย ดูซิว่าจะอร่อยไหม หมูนุ่ม มันละลายในลิ้นเลยอะยังไม่ถึงกับฟันยังไม่ได้เคี้ยวเลยนะคะมันเปื่อยจริงๆแล้วก็ความสนใจของที่ร้านนี้คือเขาให้ทั้งลูกชิ้น เขาให้ทั้ง นี่
ปลาเส้น ปลาเส้น
ปลาเส้น มีทั้งหมูบะช่อ
ค่ะ
นี่โอ้โหเยอะมากเลย ที่ที่ฉันบอกนะคะว่า40 บาทเนี่ยโอ้โหคุ้มแสนคุ้มผัก หมูเนี่ยนะคะสำหรับคนที่ชอบแทะเนี่ยจับขึ้นมาแทะเลย รสชาติอร่อยจริงๆนี่เห็นไหมคะเปื่อยแบบอย่างนี้เลย เปื่อยแบบนี้ นี่ กระดูกอ่อน มันกรุบกรับอร่อยมากเลยแล้วไม่เลี่ยนด้วย
ค่ะ
นะคะ ตรีชฎาการันตีว่าแซ่บจริงๆค่ะเพราะว่า จริงๆก็เดินทางชิมอาหารมา101 7ย่านน้ำนะคะเพียงแต่ร้านนี้อาจจะไม่ได้ทำเส้นเอง
ค่ะ
ก็เส้นก็จะมีตามท้องตลาดทั่วๆไปเนี่ยนะคะแต่ว่าความใส่ใจเรื่องของเวลาในการลวก
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
เส้นเล็กเนี่ย ลวกนานเกินไปก็เละ
ใช่ค่ะ
ลวกน้อยไปก็จะแข็ง
แข็งใช่
แต่ลักษณะเส้นจะเป็นเหมือนเส้นจันทร์คือเป็นเส้นเล็กที่มีขนาดเล็กกว่าเส้นเล็กธรรมดา
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ ค่ะใช่
แล้วก็เส้นหมี่เนี่ย ดูความตั้งใจในการเลือกเส้นหมี่ ก็ซื้อยี่ห้อที่ค่อนข้างดี
ใช่ค่ะ
นะคะมาทำให้เส้นรู้สึกเหนียว แล้วสูตรของที่นี่ก็คือสูตรเฉพาะจริงๆยังไม่เคยทานรสชาติที่ ออกจะมาเป็นแบบแนวไทย
ค่ะ
ไทยที่แบบว่ารสชาติจัดจ้าน ไม่ว่าจะเป็นเกาเหลาต้มยำไม่ว่าจะเป็นแห้งต้มยำแล้วตามด้วยรสชาติกลางๆอย่างจืดเนี่ย3
ค่ะ
ชามเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะมีคนสั่งเกินหรือเปล่านะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยมาทานปุ๊บเนี่ยรู้สึกอร่อยไงรู้สึกอร่อยใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วอย่างต้มยำเนี่ยสำหรับยุคเศรษฐกิจแบบนี้คุ้มฮะ สั่งถุงเดียว กิน3 มื้อ
ค่ะ
แสดงว่าร้านเนี่ยเข้าใจว่าเศรษฐกิจณปัจจุบันเนี่ยมัน ธุรกิจมันฝืดเคืองนะคะ
ใช่ค่ะ
ต้องอาศัยร้านที่ราคาย่อมเยา ราคานี้ขายเริ่มต้นที่35 บาท
ใช่ค่ะ35 บาท
ถือว่าถูกในเวลานี้นะคะเพราะอย่างพี่ไปใช้บริการแถวแถวสี่ย่านแถวราชวัฒน์เนี่ย
ค่ะ
ถ้าเป็นบรรดาก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนี่ยเขาอยู่ไปที่50-60แล้วนะ
อ๋อ
แต่นี่มาที่35 บาท ในย่านของนักศึกษาแบบนี้ พอไหวใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือตรงนี้อาจจะด้วยอยู่ในซอยลึกด้วยเราก็จะไม่หนักเรื่องค่าเช่าที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลย กำไรน้อยแล้วก็ให้ลูกๆหลานๆเพื่อนๆน้องๆได้อิ่ม
คือเราอยู่ได้
ใช่ค่ะเรา
น้องๆก็อยู่ได้
ใช่ค่ะ
ค่ะ ทีนี้เบอร์โทรศัพท์ล่ะคะสำหรับที่ร้าน
ของที่นี่นะคะก็099 803 2820ค่ะ
ค่ะอีกครั้งหนึ่งค่ะ
0
099
ค่ะ803 2820ค่ะ
ค่ะสำหรับร้านตั้งเงินนะคะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวราคาย่อมเยา
ค่ะ
รสชาติแซ่บ
ค่ะ
การันตีจริงๆว่าอร่อยนะคะอย่างน้อยตรีชฎามาถึงที่แล้วก็ขอมอบใบประกาศนียบัตรเลยแล้วกันนะคะ ก็มอบให้นะคะเป็นการการันตี ว่าร้านตั้งเงินร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นอกจากจะได้คุณภาพแล้วแซ่บจริงๆค่ะ เอาไปให้นะคะ
ขอบคุณนะคะ
คือ เดินทางไม่ไกลเลยจริงๆตอนแรกน้องปายแนะนำเนี่ยเราก็ยังแบบเอ๊ะร้านก๋วยเตี๋ยวเรามาทานที่ไหนก็ได้อะจริงๆแล้วอะแต่พอมาทานที่นี่ มันตอบโจทย์เรื่องแบบนั้นไม่ได้แล้วว่าถ้าอยากทานรสต้มยำ
ค่ะ
แบบไทยๆรสมะนาวหอมกรุ่นมีไข่ต้มแก้มด้วยแล้วก็เกาเหลา ซี่โครงหมูแบบนี้ตุ๋นเปื่อยๆแบบนี้ทานแล้ว ละลายในลิ้นยังไม่ถึงฟันเลยนะคะมันอร่อยจริงๆคืออยากให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะคะถ้าเกิดได้ดูรายการของเราตัดสินใจอย่าช้าค่ะดูรายการช่วงเช้าปุ๊บ รุ่งขึ้นมาเลยเปิดกี่โมงคะ
เปิด 11 โมงค่ะถึง 2 ทุ่ม
เปิด 11 โมง ถึง 2 ทุ่มแต่ว่า
ค่ะ
อันเนี้ยจะหมดก่อนไหม
อันนี้จะหมดก่อนค่ะ
จะหมดก่อนถึงเวลา
ประมาณบ่าย 2หรือบ่าย 3จะหมด
บ่าย 2ถึงบ่าย 3สามารถเพิ่มได้ทุกวันไหมเนี่ย หมดก่อนทุกทีเวลาใครมาถาม
ใช่ค่ะส่วนใหญ่จะหมดก่อน
ดังนั้น
จะต้องรีบมา
โทรมาจอง
ค่ะ
หรือไม่ก็ต้องรีบมานะคะ 11 โมงถึง 2 ทุ่ม
ค่ะ
แต่ซี่โครงหมูบ่าย 2ถึงบ่าย 3ก็หมดแล้วนะคะรีบๆมานะคะจริงๆแล้วไม่ได้การเยินยอหรือชมกันนะคะ
ค่ะ
ข้อเท็จจริงเลย เส้นต้มยำเนี่ยปกติเขาจะไม่ปรุงมาให้เราเขาจะวางข้างๆมาให้เราคนเอง
ใช่ค่ะ ใช่
พอดีคนเองคนไปคนมาไม่ถูกใจหรือเปล่าแต่ว่ารสที่น้องปูทำเนี่ย
ค่ะ
มันกลมกล่อมมันกลมกล่อมจริงๆบอกได้เลยว่าความตั้งใจของเด็กรุ่นใหม่ คือเมื่อก่อนเนี่ยนะคะพี่ไปทานร้านจะเป็นร้านแบบคนมีอายุแล้ว
ค่ะ
ถึงจะทำอาหารได้ถูกใจเรานี่เพิ่งเป็นครั้งแรกที่ทานแล้วแบบวัยรุ่นแบบนี้นะคะขอขอบพระคุณมากนะคะคุณปูค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะก็เหมือนเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะใครที่อยู่ในละแวกรามคำแหงหรือละแวกใกล้ๆหรืออยากจะทานกันจริงๆเนี่ยสำหรับวันหยุดสุดสัปดาห์ผ่านมาแถวละแวกนี้แวะมาได้ที่รามคำแหง 53 หรือลาดพร้าว 112 นะคะเข้าซอยมาไม่ไกลเพียงแค่สังเกตป้ายชุมชนรามคำแหง 53 ตรงเข้ามาปุ๊บสังเกตเซเว่นอีเลฟเว่น ซอยเซเว่นอีเลฟเว่นค่ะเพราะว่าอยู่หลังเซเว่นนะคะที่จอดรถอาจจะไปจอดเลยไปหน่อยแล้วก็เดินย้อนมา ทานอาหารแบบนี้คุ้มค่าในการเดินทางค่ะวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการแนะนำเมนูเด็ดๆสำหรับคนที่ชอบรสจัดและก็รสธรรมดาพื้นๆแบบเบเบแบบเด็กๆแบบนี้ก็มีนะคะก็วันนี้หมดเวลาสำหรับรายการ Love Story ค่ะกับดิฉันตรีชฎาศรีธาดาลาไปพร้อมกับคุณปูและก็ร้านตั้งเงินนะคะก็แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
Love Story.